การพัฒนากระบวนการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning เพื่อเสริมสร้างพหุปัญญา และสมรรถนะผู้เรียนตามหลักสูตร โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ABL โรงเรียนในสังกัด กิจกรรม ABL ยอดอ่อนทานตะวัน โรงเรียนบ้านแม่ยางเปี้ยว แก้วพิสนประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแพร่เขตหนึ่ง จุดประสงค์ นักเรียนสามารถเรียนรู้การเพาะยอดอ่อนทานตะวัน และบอกหน่วยการวัดได้ สอง นักเรียนสามารถนำผลผลิตไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้ สมรรถนะ หนึ่ง มีความสามารถในการสื่อสาร สอง มีความสามารถในการคิด สาม มีความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ มีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ห้า มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ขั้นตอนการจัดกิจกรรม ทบทวนประสบการณ์เดิม เสริมประสบการณ์ใหม่ กระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ ครูถามนักเรียนชอบผักอะไร นักเรียนเคยกินผักหรือไม่ ผักอะไรบ้างที่มีประโยชน์ ขั้นตอนการจัดกิจกรรม หนึ่ง แสวงหาความรู้ ศึกษาใบกิจกรรม ค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ วางแผนโดยเขียนขั้นตอนการปลูกยอดอ่อนทานตะวัน สาม ลงมือปฏิบัติโดยการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย เพาะยอดอ่อนทานตะวัน เรียนรู้จากการนำผลผลิตไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ต่างๆ สะท้อนผลการปฏิบัติตามกิจกรรม หลังจากที่ได้เพาะยอดอ่อนทานตะวัน ปัญหาที่พบคือ ยอดอ่อนทานตะวันไม่โตเท่าที่ควร เพราะขาดการรดน้ำในวันเสาร์อาทิตย์ ต้องให้นักเรียนที่อยู่บ้านใกล้โรงเรียนมาช่วยกันในวันหยุด ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม หนึ่ง บอกหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของ เป็นเซนติเมตร บอกหน่วยการวัดเป็นกิโลกรัม กรัม ขีด โดยประเมินจากแบบประเมิน สอง มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการขายได้จากภาพการลงในช่องทางออนไลน์ต่างๆ สาม มีความกระตือรือร้น มีวินัยใฝ่เรียนรู้ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยประเมินจากแบบประเมินพฤติกรรม ภาระงานหรือชิ้นงาน การวางแผนขั้นตอนการเพาะยอดอ่อนทานตะวัน แบบบันทึกการนำผลผลิตไปจำหน่ายในช่องทางออนไลน์ต่างๆ สื่อและแหล่งเรียนรู้ ใบกิจกรรม อุปกรณ์ ไม้บรรทัด ตาชั่ง สินค้า เงิน เครื่องมือประเมิน แบบขั้นตอนการทำงาน แบบสังเกตพฤติกรรมการทำกิจกรรม แบบประเมินทักษะกระบวนการ ประมวลภาพกิจกรรม ขั้นตอนแรก สอนการเพาะยอดอ่อนทานตะวัน โดยใช้เทคโนโลยีสื่อคอมพิวเตอร์ เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของยอดอ่อนทานตะวัน เรียนรู้เรื่องต้นทุนการขายเมล็ดให้นำมาเพาะ หาแหล่งที่มาของเมล็ดจากยอดอ่อนทานตะวัน ศึกษาขั้นตอนการเพาะยอดอ่อนทานตะวัน ศึกษาระยะเวลาในการเพาะปลูก ขั้นตอนที่สอง แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มละห้าคน หาดินบริเวณในโรงเรียน บริเวณที่ทำปุ๋ยหมัก กลุ่มละหนึ่งถาด ดินที่ได้จะเป็นดินที่เป็นปุ๋ย เป็นดินที่มีสารอาหารครบถ้วน เหมาะสำหรับนำไปปลูกยอดอ่อนทานตะวันให้เติบโตได้ดี ขั้นตอนนี้เด็กๆจะมีความสนุกสนาน ได้สัมผัสกับดินจริงๆ ได้ร่วมมือกันเป็นกลุ่มเป็นทีม ขั้นตอนที่สาม แต่ละกลุ่มจะได้รับถาดกลุ่มละหนึ่งถาด แล้วแต่ละกลุ่มนั้นจะต้องนำดินนำไปผสมกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยมะพร้าว แล้วนำไปผสมให้เข้ากัน แล้วนำมาเทลงถาดเพาะ กดหน้าดินในถาดให้เสมอกัน เพื่อเรียบร้อยและง่ายต่อการเพาะปลูก ขั้นตอนที่สี่ นำเมล็ดทานตะวันที่เราได้ทำการแช่น้ำไว้เป็นเวลา แปด ชั่วโมง และหมักในถุงผ้าอีก แปด ชั่วโมง นำมาชั่งในเครื่องชั่ง ปริมาณ สอง ขีดต่อ หนึ่ง ถาดเพาะ ให้นักเรียนจับเมล็ดยอดอ่อนโรยบนถาดปลูกให้กระจายเสมอกันทั่วๆ ขั้นตอนที่ห้า โรยขุยมะพร้าวทับด้านบนสุดของถาด แล้วรดน้ำให้ชุ่ม แล้วนำถาดมาเรียงซ้อนกัน เพื่อไม่ให้เจอแสงสว่าง เป็นเวลาสองวัน ขั้นตอนที่หก เปิดฝาถาดยอดอ่อนทานตะวัน หลังจากที่เราปิดเป็นเวลาสองวัน ยอดอ่อนทานตะวันที่งอกจะมีสีเหลืองๆ เพราะไม่ได้รับแสง หลังจากนั้นรดน้ำให้ชุ่ม เช้าและเย็นสม่ำเสมอต่ออีกสามวัน ขั้นตอนที่เจ็ด ต้นอ่อนทานตะวันจะโตเต็มวัย นักเรียนสามารถนำไม้บรรทัดมาวัดยอดอ่อนทานตะวัน วัดความสูง แล้วทำการตัด โดยการตัดจะใช้มีดหรือกรรไกรก็ได้ตามสะดวกและความปลอดภัย เมื่อนักเรียนได้ฝึกตัดตามกลุ่ม นักเรียนก็นำไปล้างน้ำ หลังจากล้างน้ำ นักเรียนจะได้เรียนรู้การชั่ง โดยการนำไปชั่งเป็นขีด จัดจำหน่ายขีดละ สิบ บาท นำไปชั่งถุงละสองขีด จำหน่ายถุงละ ยี่สิบ บาท ขั้นตอนที่ แปด นักเรียนได้ถ่ายภาพ ได้โพสต์รูป ได้ใช้ช่องทางออนไลน์ในการขายสินค้า อาจจะโพสต์ในกลุ่มไลน์หรือกลุ่ม Facebook เพื่อจำหน่ายและสามารถตอบคอมเมนต์ได้ ขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ใช้เทคโนโลยีในการจำหน่ายสินค้า ประมวลภาพกิจกรรม ภาพนี้จะเป็นใบงาน เริ่มต้นจากการหมักเมล็ดทานตะวัน แช่น้ำ แล้วนำไปเพาะปลูก หลังจากนั้นเป็นการรดน้ำการเจริญเติบโตของยอดอ่อนทานตะวัน แล้วสามารถปล่อยทิ้งไว้กลายเป็นดอกทานตะวันได้ในอนาคต วิดีโอประกอบ ขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ทำการค้นหาดินในโรงเรียนซึ่งเป็นดินร่วนที่มีสารอาหารครบถ้วน ขั้นตอนนี้เด็กๆจะมีความสุขสนุกมาก เพราะได้ทำงานร่วมกันเป็นทีม ได้สัมผัสดินจริงๆ ได้ค้นหาดิน และได้เรียนรู้ว่าดินได้มาจากการนำใบไม้ไปทับถมกัน เกิดเป็นปุ๋ย ขั้นตอนนี้คุณครูจะสาธิตการรดน้ำยอดอ่อนทานตะวันในเวลาช่วงเช้าและช่วงเย็น ในการรดน้ำเราต้องรดให้ชุ่ม รดในน้ำปริมาณมาก เด็กๆได้ลงมือรดน้ำยอดอ่อนทานตะวันจริง และได้เห็นการเจริญเติบโตของยอดอ่อนทานตะวัน เมื่อยอดอ่อนทานตะวันโตเต็มที่ ก็สามารถมาวัดความยาวของเส้นทานตะวัน ต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็ฝึกการตัดยอดอ่อนทานตะวันจัดจำหน่าย ขั้นตอนนี้เด็กๆมีความสุขสนุก ได้ฝึกตัด ได้พูดคุยกัน ลำดับสุดท้ายเด็กๆก็จัดใส่ถุงจัดจำหน่าย อาจจะจำหน่ายคณะครูในโรงเรียน ประชาชนนอกโรงเรียน ในตอนเย็น หรือโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ในสื่อออนไลน์ต่างๆ อาจจะเป็น Facebook กลุ่มไลน์ขายของเป็นต้น